พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศของงานบางกอกเจมส์นะครับล่าสุดเนี่ยได้เปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วครับบางกอกเจมส์ครั้งที่ 67 บรรยากาศในการเปิดตัววันแรกนั้นคึกคักทีเดียวครับมีผู้ซื้อมีผู้นำเข้าจากหลายประเทศทั่วโลกครับมาชมงานกันก็คาดการณ์ครับว่าในงานนี้จะมีเม็ดเงินสะพัดกว่า 1,200 ล้านบาทครับ งานแสดงสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับหรือว่างานบางกอกเจมส์ครับจัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือ DITP ครับร่วมกับทางสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ GIT ซึ่งครั้งนี้ครับเป็นการจัดแบบเต็มรูปแบบครั้งแรกหลังจากที่เราว่างเว้นกันมา 2 ปีเนื่องจากสถานการณ์โควิด
อืม
-19 นั่นเองนะครับ
ค่ะ
โดยการจัดงานในวันแรกก็มีกิจกรรมไฮไลท์ครับก็คืองานเลี้ยง Networking Reception ครับแฟชั่นโชว์เครื่องประดับสุดตื่นตาจากผู้แสดงสินค้า แล้วภายในงานครับยังมีนิทรรศการและกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมายครับมีเวทีเสวนาให้ความรู้มีเวิร์กช็อปมีผู้ประกอบการจากทั่วโลกกว่า 1,000 รายครับมาร่วมโชว์สินค้ารวมแล้วเนี่ยกว่า 2,000 คูหาด้วยกันใครสนใจครับงานนี้จัดขึ้นที่อาคาร Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานีนะครับวันเจรจาธุรกิจเนี่ยเปิดไปถึงวันที่ 9 กันยายนส่วนบุคคลทั่วไปสามารถเข้าชมงานได้ในวันที่ 10 และวันที่ 11 กันยายนนี้ครับ